เก่าๆแบบนี้ก็ขายได้รับซื้อเหรียญยี่สิบห้าตังค์รัชกาลที่เก้าแบบนี้จ่ายสดทันทีเหรียญละหนึ่งแสนบาทใครมีเหรียญยี่สิบห้าตังค์แบบนี้ติดต่อผมด่วนเลยครับ
สวัสดีครับ ผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับ รับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับ รับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับ ของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับ ใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ at sign B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับ หรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับ ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านครับให้เข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญยี่สิบห้าตังค์ครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญยี่สิบห้าสตังค์รัชกาลที่เก้าตราแผ่นดินแบบนี้ครับพี่จ๋าฟังนะเก่าๆแบบนี้ก็ขายผมได้ใครที่มีเหรียญยี่สิบห้าตังค์แบบนี้ครับคุณจงหยิบขึ้นมาดูครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่มนตรีนะครับสวัสดีพี่ชุ่มก่อแก้วครับสวัสดีนะครับพี่มิตร FC จากไต้หวันครับสวัสดีพี่วันเพ็ญสวัสดีพี่จุไลรัตน์ครับพี่จ๋าเรามาดูกันอย่าลืมนะบ้านใดนะครับมีเหรียญยี่สิบห้าสตางค์รัชกาลที่เก้าที่เป็นลักษณะแบบนี้คือจุดสังเกตของเหรียญรุ่นนี้คืออะไรพี่ๆรู้ไหมครับเหรียญรุ่นนี้จะมีรูปตราแผ่นดินปรากฏอยู่บนเหรียญ เห็นไหมฮะจะมีรูปตราแผ่นดินปรากฏอยู่บนเหรียญสวัสดีพี่โบครับ FC จากสระบุรีครับสวัสดีพี่อรัญพี่มณีจันทร์พี่นัชชาครับสวัสดีทุกท่านครับอ่ะสวัสดีพี่เทียนครับพี่โบแชร์แล้วขอบพระคุณครับอ่ะพี่จ๋า FC ใครมีเหรียญยี่สิบห้าตังค์แบบนี้บ้าง มีพิมพ์มีแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อย นะครับมีพิมพ์มีแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยยี่สิบห้าตังค์ เหรียญละหนึ่งแสนบาทพี่จ๋ามีแล้วอยากจะขายนี่สามารถเดินทางมาได้เลยนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณครับตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยครับสาขาสี่ย่านแผนที่ตามหน้าจอครับสวัสดีพี่เจี๊ยบนัทครับสวัสดีทุกท่านนะสวัสดี FC ทุกท่านครับ มาเลยสวัสดีพี่ลุยครับมีหรือเปล่าใครมีบ้างเหรียญยี่สิบห้าตังค์ลักษณะ แบบนี้สวัสดีพี่ออสครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ธนพัฒน์นะครับสวัสดีพี่ไพยนต์ครับจากสระบุรีฮะ จุดสังเกตของเหรียญยี่สิบห้าตังค์รุ่นนี้ครับคือมีรูปตราแผ่นดินปรากฏอยู่บนเหรียญมีใครมีบ้าง ใครมีพิมพ์มีแล้วกดหัวใจรัวๆมาได้เลยเหรียญละแสนครับเก่าๆแบบนี้ขั้นต่ำเหรียญละสองหมื่น ฟังนะครับเก่าๆแบบนี้ขั้นต่ำเหรียญละสองหมื่นใครมีพิมพ์มีแล้วกดหัวใจรัวๆมาได้เลย สวัสดีพี่กนกวันครับสวัสดีพี่เจี๊ยบนัทนะครับสวัสดีครับพี่นะครับอ่ะ มีไหมหรือว่าพี่ ตอนนี้มีคนดูอยู่เท่าไหร่ห้าร้อยมีคนมีอยู่ประมาณสิบคนที่เหลือคือไม่มีใช่ไหมครับพี่จ๋าอย่าลืมนะบ้านใดนะครับไม่ว่าคุณจะมีพระเครื่องพระบูชาหรือว่าจะเป็นเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามที่เป็นกาน้ำชาหรือว่าของเหล่านี้นี่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยดูเลยครับบ้านใดมีอยากจะขายติดต่อผมได้เลยนะคุณมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินล้าน นะครับขอบพระคุณครับอ่ะเรามาดูเหรียญนี้กัน นะครับพศอะไรเอ่ยมีคนถามว่าเหรียญนี้พศอะไรที่บ้านพี่มีเต็มเลยอ่ะพี่จ๋าดูนะครับนี่คือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์รัชกาลที่เก้าตราแผ่นดิน ตราแผ่นดินย้ำครับเหรียญรุ่นนี้สร้างขึ้นเยอะมากๆมีอยู่เกือบจะทุกบ้าน นะครับสวัสดีพี่สมปองครับนะครับหนึ่งเหรียญฟังให้ดีนะสภาพสวยๆเหรียญละแสน สภาพไม่สวยเหรียญละหมื่นถึงห้าหมื่นต่อหนึ่งเหรียญ หากคุณมีสภาพแบบเนี้ยคุณฟังนะแบบเนี้ยเหรียญละห้าหมื่น เนี่ยเก่าๆแบบเนี้ยแต่คุณจำเป็นจะต้องดูตามแบบที่ผมบอกเท่านั้นเมื่อคุณหยิบเหรียญขึ้นมาครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะเมื่อคุณหยิบเหรียญยี่สิบห้าสตางค์เหรียญนี้ขึ้นมาแล้วคุณดูครับคุณจะพบเจอกับอันนี้ พี่ๆดูนะเหรียญยี่สิบห้าตังค์เหรียญนี้ปีพศอะไรครับ FC ทั้งหกร้อยท่าน เหรียญยี่สิบห้าตังค์เหรียญนี้ปีพศอะไรครับใครเป็น FC ผมแชร์ด่วนๆนะ แชร์ไปให้ญาติของท่านรู้ว่าเฮ้ย เหรียญยี่สิบห้าตังค์ที่เป็นรูปตราแผ่นดินแบบนี้ อันละแสน อันละแสน ยี่สิบห้าตังค์เหรียญนี้ปีพศอะไรครับ สวัสดีทุกท่านครับมีอยากจะขาย add ไลน์ ไอ ดี ได้ตามหน้าจอครับส่งรูปของคุณมาประเมินราคาที่เราได้เลย ดูนะฮะ ปีอะไรอะบอกผมหน่อยเร็ว หนึ่งเหรียญแบบนี้ครับก็อย่างที่ผมบอกครับแปรเปลี่ยนเป็นเงินได้ สภาพเนี่ยบอกเลยนะเก่าๆแบบเนี้ยเนี่ยอ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อน เก่าๆแบบเนี้ยขั้นต่ำเหรียญละหมื่น ขั้นต่ำเหรียญละหมื่นใหม่ๆเหรียญละแสน สวัสดีพี่สุรชัยจันงามครับหลายท่านก็อยากจะรู้ว่าเฮ้ย วิธีการดูดูอย่างไรเรามาดูครับสวัสดีพี่จารุพัฒน์ครับสวัสดีทุกท่านนะสวัสดีครับพี่ชายอ่ะดูนะครับ เหรียญยี่สิบห้าตังค์รัชกาลที่เก้าปีพศสองพันห้าร้อยเมื่อคุณหยิบเหรียญยี่สิบห้าตังค์ขึ้นมา คุณจะสังเกตเห็นครับว่าเหรียญรุ่นนี้ฟังก่อนนะอย่าสับสนนะเหรียญรุ่นนี้มีราคาต้องเป็นปีสองพันห้าร้อยนะครับ ปีเก้าสามยังไม่แพงแต่ เมื่อคุณหยิบเหรียญยี่สิบห้าตังค์ของคุณขึ้นมาดู มีคนบอกว่ามีแต่ไม่สวยนี่พี่ดูนะ ไม่สวยแบบเนี้ยเนี่ย ไม่สวยแบบเหรียญเนี้ยสภาพผ่านการใช้ศึกๆแบบเนี้ยอันละสองหมื่น เหรียญละสองหมื่นบาท อ่ะให้ดูก่อนนี่เหมือนกันไหมครับพี่จ๋า เจ็ดร้อยท่าน ใครคิดว่าตัวเองมีเหรียญยี่สิบห้าตังค์แบบในรูป กดเลขหนึ่งให้ผมหน่อย ผมอยากรู้ครับสวยๆเหรียญละแสน ใครมีเหรียญยี่สิบห้าตังค์แบบในรูป กดเลขหนึ่งแล้วกดหัวใจรัวๆมา FC ครับแชร์หรือยังเสื้อสี่ล้านซับใกล้เสร็จแล้วนะแชร์หรือยังครับ ใครยังไม่แชร์รีบแชร์ด่วนเพราะเราจะแจกเฉพาะผู้แชร์เท่านั้น นะครับเสื้อไม่มีขาย ไม่มีจำหน่ายใครอยากได้ต้องแชร์ไป ขอบพระคุณครับ อ่ะใครคิดว่าตัวเองมีเหรียญยี่สิบห้าตังค์รุ่นนี้ กดเลขหนึ่งมาเดี๋ยวรอเพื่อนๆอีกสิบวินาทีครับ ดูทีเดียวพี่จ๋า แชร์ซะก่อนใครยังไม่แชร์ใครแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วใต้ช่องคอมเมนต์ด้วยเดี๋ยวพอเวลาเขาแจกเสื้อโอ๊ยทำไมฉันไม่ขึ้นผู้แชร์เลยอย่างงู้นอย่างนี้เพราะคุณไม่แชร์ครับมันก็เลยไม่ขึ้นไม่ใช่ว่าแชร์วันนี้แล้วพรุ่งนี้มันจะขึ้นนะนะครับขอบพระคุณครับเออดูครับนี่คือเหรียญยี่สิบห้าสตังค์ รัชกาลที่เก้า เหรียญนี้สร้างขึ้น ปีพศอะไรครับ สองพันห้าร้อยพี่เห็นไหม เห็นไหมฮะเหรียญนี้สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยเป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ตราแผ่นดิน หลายท่านมีพี่จื่อแชร์แล้วครับ พี่วราพรแชร์แล้วพี่จันแรมแชร์แล้วครับพี่จินตลาแชร์แล้วนะครับอ่ะพี่ๆดูนะเมื่อคุณหยิบเหรียญยี่สิบห้าตังค์รัชกาลที่เก้าที่อยู่ในมือของคุณขึ้นมา จุดสังเกตจุดแรกครับผมให้คุณดูที่ตรงนี้ก่อน ดูที่ปีพศ คุณฟังนะคุณจำเป็นจะต้องดูที่ปีพศก่อนเพราะ เดี๋ยวคุณจะสับสนระหว่างปี สองพันห้าร้อย กับปี สองสี่เก้าสาม ย้ำนะครับพี่อรันแชร์พี่สาวเหลือน้อยแชร์พี่เพนแชร์พี่ธนกิจแชร์พี่เบญจวรรณแชร์ครับ พี่จิราพรแชร์พี่สุจิตาแชร์ครับใครยังไม่ได้แชร์รีบด่วนๆขอบพระคุณครับพี่ดูนะเหรียญยี่สิบห้าตังค์เหรียญนี้ครับจุดสังเกตจุดพิเศษผมให้พี่ดูอ่ะผมวางคู่กับเหรียญนี้ให้ดู เหมือนกันไหม เดี๋ยวแป๊บนะแป๊บนะแป๊บนะเหมือนกันไหมครับ ลักษณะของเหรียญยี่สิบห้าตังค์เหมือนกันไหม ใครคิดว่าเหมือนพิมพ์เหมือนขอบพระคุณพี่ต้นครับสนิมทองคลาสสิกอุดรธานีครับพี่แบงค์ซื้อจริงหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ขอบพระคุณครับ ใครคิดว่าสองเหรียญนี้เหมือนกันพิมพ์เหมือนคิดว่าแตกต่างพิมพ์แตกต่างครับ สวัสดีทุกพื้นที่สวัสดีพี่สุวรรณเอสเคครับ ไลค์รัวๆคือกำลังใจใครไลค์รัวๆขอให้ได้เสื้อใครไลค์รัวๆขอให้พบเจอของแบบนี้แล้วเอามาขายรับเงินล้าน ขอบพระคุณครับเหรียญยี่สิบห้าตังค์สองเหรียญนี้เหมือนกันไหมครับ พี่จินตลาบอกว่าเหมือน อ่ามีท่านแรกมาแล้วเหมือน พี่สุรชัยจันงามเหมือนครับพี่ลุงนัทสวัสดีครับแตกต่าง นี่เห็นนะมีทั้งเหมือนพี่จื่อแน่ใจเมลีบอกว่าแตกต่าง มาพี่ไพวันแชร์แล้วขอบพระคุณครับพี่สุนิตบอกว่าเหมือนพี่วราพรบอกว่าแตกต่างอ่ะ พี่จ๋าดูนะครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์รัชกาลที่เก้า สองเหรียญนี้ระหว่างปี สองพันห้าร้อย เหมือนกัน เหรียญรุ่นนี้มีลักษณะของเหรียญที่คล้ายกันแต่ ขอบพระคุณพี่เจี๊ยบนัทครับ ขอบพระคุณพี่เจี๊ยบนัทครับ FC ของน้องครับดูนะครับการที่คุณจะหยิบเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ที่อยู่ในมือของคุณขึ้นมา คุณดูนะครับจุดแรกที่ผมบอกคุณเลยพูดอยู่เป็นประจำคือต้องดูให้เป็นปีพศสองพันห้าร้อยเห็นไหมฮะ ต้องดูให้เป็นปีพศสองพันห้าร้อยนี่คือจุดแรก จุดที่สอง คุณดูครับ เหรียญนี้จัดอยู่ในเหรียญสิบอันดับเหรียญหายากของรัชกาลที่เก้า จัดอยู่ในสิบอันดับสภาพสวยๆรับซื้อหนึ่งแสนบาท อ่ะดูนะครับใครมีเหรียญยี่สิบห้าตังค์รุ่นนี้สวัสดีพี่ตุ้มครับสวัสดีครับพี่ตุ้มไม่เจอพี่ตุ้มเลยนะครับสวัสดีครับพี่น้องพี่จ๋า น้องขอไลค์รัวๆได้ไหม ขอคนละหนึ่งแชร์ด้วยตอนนี้ยอดแชร์ตกมากนะครับยอดไลค์ตกมากรบกวนนิดนึงนะครับดูนะครับเมื่อคุณหยิบเหรียญยี่สิบห้าตังค์รัชกาลที่เก้าที่อยู่ในมือของคุณขึ้นมา จุดสังเกตครับอย่างที่ผมบอกครับให้คุณดูที่ปีพศสองพันห้าร้อย เห็นไหมฮะดูนะครับจุดแรกที่ให้คุณดูคือ คุณต้องโฟกัสไปที่เลขสองกับเลขห้า ดูนะครับคุณจำเป็นจะต้องโฟกัสไปที่เลขสองกับเลขห้าคู่นี้ เห็นไหมฮะ ใครเห็นแล้วพิมพ์เห็นแล้วให้ผมหน่อยอะดูก่อนเลขสองกับเลขห้าชัดไหมอะ ใครเห็นแล้วพิมพ์เห็นแล้วครับ ใครเห็นแล้วพิมพ์เห็นแล้วครับเก่าๆเหรียญหนึ่งสองสามหมื่นนะ เห็นไหมครับ ใครเห็นแล้วพิมพ์เห็นแล้วให้ผมหน่อย ขอไลค์รัวๆครับขอคนละแชร์ด้วย นะครับดูนะครับเลขสองกับเลขห้าคุณจำเลขสองกับเลขห้าอันนี้ไว้ให้ดี capture หน้าจอไว้เลยครับ คุณพบเจอเลขสองกับเลขห้าที่เป็นลักษณะแบบนี้สภาพใหม่ๆเหรียญละแสนครับวิธีดูวิธีสังเกตครับคุณดูนะครับจะมีช่องว่างระหว่างเลขสองกับเลขห้าคุณเห็นไหม นี่ตรงนี้ เลขสองกับเลขห้าจะมีช่องว่างคุณดูนะฮะ เห็นป่ะเลขสองกับเลขห้าจะมีช่องว่างแต่หากเป็นเหรียญธรรมดา คุณดูนะครับ เนี่ยแบบนี้ธรรมดาเลขสองกับเลขห้าติดกันเห็นไหม เลขสองกับเลขห้าติดกันเห็นไหมครับไล่รัวๆครับกราบงามๆจากใจฮะดูนะครับเลขสองกับเลขห้าติดกันยังไม่มีราคาแต่ถ้าคุณดูนะครับเลขสองกับเลขห้า ห่างกันแบบนี้ มีราคานี่คือจุดแรกครับจุดที่สองครับ เมื่อคุณหยิบเหรียญขึ้นมาแล้วคุณลองสังเกต ให้คุณสังเกตที่ตัวพอพานตรงนี้ เมื่อกี้พอพานเมื่อกี้เลขสองกับเลขห้าฮะสังเกตที่ตัวพอพานตรงนี้ ดูครับ เห็นไหม ดูนะครับขีดที่เหนือพอพาน ชี้ลงมาที่กลางพอพานคุณเห็นไหมครับ พี่นิธิศักดิ์แชร์แล้วขอบพระคุณครับเห็นไหมขีดลงมาที่กลางพอพานแต่เหรียญธรรมดาที่ไม่มีราคาพี่ดูขีดนะเหรียญนี้ไม่มีราคานะ ขีดตัวไหนขีดตัวนี้นี่อ่ะ เห็นไหม ชี้ลงมาที่ปลายพอพาน แบบนี้ยังไม่มีราคา ย้ำนะครับแบบนี้ยังไม่มีราคาแต่ แบบนี้ล่ะ เนี่ยแค่นี้เห็นนะ ขีดชี้ลงที่กลางพอพานหนึ่งเหรียญมีราคาเหรียญละหนึ่งแสนบาท หนึ่งเหรียญมีราคาเหรียญละหนึ่งแสนบาท ใครมีฟังนะครับสภาพเก่าๆของเหรียญยี่สิบห้าตังค์รุ่นนี้ก็ขายผมได้ นะครับใครมีแบบนี้แล้วคุณอยากจะขายคุณติดต่อผมมาพี่จ๋า capture ครับ capture ครับใคร capture แล้วกดเลขเก้าแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับ capture ไว้ดูครับพี่มีเหรียญแบบนี้อยากจะขายนะนึกถึงผมนะครับแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณแต่ไม่ใช่ทุกเหรียญที่อยู่ในมือของคุณจะขายได้ นี่จุดสังเกต ปรับเข้าไปเห็นไหม อ่า ดูนะครับนี่ capture ครับ capture แล้วกดเลขเก้าครับแล้วกดหัวใจรัวๆขอบคุณพี่มิตรครับขอบคุณพี่ลุงนัทครับหนึ่งเหรียญมีราคาหนึ่งแสนบาท ขายได้จริงๆนะจ๊ะใครอยากจะขายใครมีติดต่อผมมาด่วนๆขอบพระคุณครับพี่จ๋าอย่าลืมนะครับบ้านใดไม่ว่าบ้านคุณจะมีของเก่าแบบด้านหลังผมนะครับเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามพระเครื่องพระบูชาคุณมีแล้วคุณอยากจะขายคุณ add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอครับแล้วส่งรูปมาประเมินราคาหากของคุณที่คุณส่งมามีราคาผมจะรีบตอบกลับทันทีครับแต่ถ้าเกิดที่เพื่อนๆพี่ๆท่านใดส่งไลน์มาแล้วของที่ส่งมายังไม่มีราคากราบขอประทานอภัยครับขออนุญาตเปิดไลน์ดูอย่างเดียวไลน์มันเยอะมากผมตอบไม่ทันครับอย่าลืมนะครับเพื่อนๆพี่ๆจ๋ามีของเก่ามีแบงค์เก่ามีเหรียญเก่ามีของเก่าที่บ้านอยากจะขายนึกถึงผมนะครับแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณวันนี้ครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณขอลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับ รับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับ รับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับ ของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับ ใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ S I B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับ หรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับ ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ